ครับ ตัวนี้ก็คือว่านหอมแดงนะครับ ว่านหอมแดง ลักษณะโดยทั่วไปนะครับ ใบมันจะเหมือนกับ ใบต้นมะพร้าวนิดนึง หรือว่าใบเตยใบอะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่า ถ้าเราหัวของมันนะครับ หัวมันถ้าเราถอนขึ้นมา มันจะเหมือนหอมแดงมากๆนะครับ ตัวนี้นะครับ เกิด ทั่วไปนะครับ แถวบ้านผมเยอะแยะนะครับ นี่นะครับ เกิดตามป่าตามอะไรทั่วไปนะครับ ดู วิวทิวทัศน์นะครับ จะเป็นข้างหน้านี้จะเป็นอุทยานนะครับ เขตป่าอุทยาน ตรงนี้นะครับ ถ้าเราจะดูหัวของมันนะครับ อ่า ตรงนี้ผมก็ถอนไปแล้ว แล้วก็เอาไปต้ม ผมจะพามาดูหัวนะครับ นี่นะครับ นี่ก็คือหัวของเจ้าตัวนี้นะครับ ถอนขึ้นมาดูสักต้นหนึ่งนะครับ นี่ นะครับ ลักษณะก็จะประมาณ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ใบ ประมาณนี้นะครับ แก้เจ็บหลังปวดเอว เจ็บหลังปวดเอวนะครับ รู้สึกเคล็ดขัดยอก ตามร่างกาย บรรเทาอาการนะครับ ก็จะ หาย นะครับ ช่วยบรรเทาได้ ไปดูน้ำนะครับ ไปดูน้ำสีที่เราต้มแล้วนะครับ นะครับ เรามาดูน้ำยาที่เรามาเมื่อกี้นี้นะครับ เราต้ม ดูสีของน้ำนะครับ ต้มโดยไฟอ่อนๆนะครับ นี่นะครับที่ผมเอามาเมื่อกี้นี้นะครับ เจ้าพวกนี้นะครับ เจ้ากาแฟ อย่าไปกินเยอะนะครับ ยาสมุนไพรบางที บางคนว่ามันดีก็กินทั้งวันนะครับ บางที กินไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ มันก็จะไปทำลายระบบไต แล้วก็ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ ยาปฏิชีวนะทุกวันนี้ พวกสมุนไพรก็เป็นสารตั้งต้นที่เขาจะมาทำยาโดยทั่วไป แต่วิธีชาวบ้านของเรานะครับ วิธีชาวบ้านของเราก็นำมาต้มดื่มนะครับ ต้มดื่ม ถ้าเรา เอ่อ อยู่กับหมอบ้านๆนะครับ เราก็จะรู้ว่าเขาให้กินวันละประมาณเท่าไหร่นะครับ ไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ศึกษาเพิ่มเติม ตัวนี้เรียกว่าว่านหอมแดงนะครับ กินได้รสชาติดีนะครับ ขอฝากไว้ คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมผมมาโดยตลอดนะครับ ก็สวัสดีครับ